เที่ยเขามาขุดหน่อไม้นี่เขาสิพายเรือของเขาขึ้นเทิงพุ่น
เขาขึ้นเทิงครับ
กว่าเพิ่นสิได้ไปขายเนาะ แต่ถ้าแม่ซื้อของนำแม่ค้าไทบ้าน แม่สิบ่ต่อแม้แต่บาทเดียวบางทีฮอดบ่เอาเงินทอน
ครับ โอ้ยมันออกหลายของผมเพื่อละอาทิตย์ละทุ่งปุ๋ยครับ
อ้อ
นี่ไผ่พันธุ์นี่แหละขึ้นพึ่งนี่แหละ ถุงปุ๋ยหนึ่ง
<laughs>
น้ำมันดีมั้งทนาย
ครับมันได้น้ำ
เออดินมันดีน้ำก็อุดมสมบูรณ์
ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง
ผ่านป่าผักบุ้ง
หากินง่ายอยู่ริมน้ำหาปลาง่าย เขาเอาด่างมาล้อมผักตบชวาแล้วเขาดึงออก เขาได้เทื่อละเข่งนะ
อืม อู้
อ๋อ
เข่งสองเข่ง
ปลาหยังค่ะ
มันมา
ทุกชนิดเลย
มันมาซุกใต้ผักตบใช่ไหม
ใช่ พวกปลาไหลก็ได้
อืม
ปลาช่อนปลาชะโดมาขาว ปลาตองไก่ ตัวละ 4-5 โล
อืม
เขาก็ได้
เป็นปลาธรรมชาติเนาะ
ปลาธรรมชาติ แต่กี้แม่มาเนาะ เห็นเพิ่นได้ปลาชะโด แม่กินบ่เป็นดอกแต่ว่าเพิ่นเห็นโชคเพิ่นเอาให้โชค
โอ้เจ็ดตุ่มแซ่บคือหยังนี่
อา
ต้มป้านะ นี่มันนี่เสาะเบิดแล้ว
เราต้องปลูกยูคารอบๆแล้วแม่ว่าเนาะ
ได้เบิด มัน
รอบขอบแม่นบ่
เพราะว่ายูคาเพิ่นใหญ่ไว ต่อจากนั้นอยากปลูกหยังเป็นแซมก็ปลูก
ปลูกรอบแปลงเหรอ
เออปลูกรอบบริเวณน้ำนี่แหล้ว
ก็ได้
ข้างนี่แหล้ว
อืม
ถ้าเป็นต้นหมู่นี้เพิ่นสิใหญ่ช้า แต่ยูคาเพิ่นสิใหญ่ไว
นกว่าหาหญ้าแฝกมา ปลูกอ้อมสวนเลย
หญ้าแฝกปลูกก็ได้
หญ้าแฝกมันจะกันดินพัง
รากเพิ่นหลาย
มีสะพานข้ามด้วยนะคะ
มาตรฐานบ่ล่ะ
มาตรฐานอยู่
มาตรฐาน
<laughs>
เออแข็งแรงสะพานอะ
อ่าซาเล้งมอไซค์ขี่ได้แหละ
มอไซค์ข้ามได้ติ
ครับตามได้ซาเล้งตามได้
โอ้เยี่ยมเลย
ของเราส่วนตัวบ่ต้องเฮ็ดขนาดนี้
พวกปลูกต้นไม้ฟังไว้หลายๆเห็นบ่ มันเริ่มโค่นไปเบิดเห็นบ่
เออ
รากมันค่อยได้เห็นบ่น่ะ
รากช่วยได้
วันนี้มันโค่นไปตรงนี้เป็นหลุมเลยเนี่ยไม่เป็นโค้งเลยเนี่ยเนาะ
แม่ว่าปลูกกอไผ่ไว้อ้อมเลย
เห็นไหม ที่พี่นกเบิ่งหากต้นที่นกลงมันค่อยได้เลยน่ะ
เนาะ
อืม
รากต้นนี้
เราสิปลูกต้นหยังดีบัดเนี่ยทนาย
ปลูกสารพัดสารเพกฐินนรงค์หยังก็ได้
กินได้แน่กินบ่ได้แน่ว่าติ
ปลูกที่แน่นๆมันโลด
เอาไผ่นี่ล่ะหมายเลขหนึ่งเลย
อืม
แล้วเอาไผ่ที่มันไม่มีหนาม มีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใสร่มเย็นในสายน้ำเนาะอ๋อ
นึกถึงตอนที่ทนายเอกบอกว่ามันจะมี หิ่งห้อยเนาะก็จะสวยเนาะ
โอ้ ยแม่บ่เห็นหิ่งห้อยหลายปีแล้ว
เออ หิ่งห้อยน่ะแสดงว่าถ้ามีหิ่งห้อยก็คือธรรมชาติมันสมบูรณ์มาก
ทนายมันคือมีบักหอยมาอยู่ในนี่
เรื่องมันจมนะครับบักหอยจูบผมเก็บออกไปอย่างไรดูหอยจูบ มีหอยลูกปลาบูมี ปลาหมูปลาหยังอยู่ในเรื่อง
นะ
มีคนเนาะ
เงียบมากใช่ไหม
ไปไหนเจ้าเมซันวะ
อย่างนั้นก็สิมีเสียงนกตีตี 3ตี 4ติ
แม่โอ้ยนกหลายครับ
เป็นท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมาทำรีสอร์ทได้เลยเนี่ย แล้วกันหาคนพายเรือไว้ จัก20 คน
พี่น้องมาเด้อ
<laughs> บรรยากาศดีมากเลย
บ่ต้องไป บ่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศ บ้านเฮาเยี่ยมมากเลยค่ะ เบิ่งติล่ะอู้จักว่าต้นนี้หยังแน่อันนี้ต้นบักนั่นเด้นี่นก
หืม
ต้นบักหาดนะเนี่ย
เหรอ
มหาดนี่หายาก
บ่แม่นบ่แม่นแม่ ต้นการเหลืองนั่น
แม่นบ่
ต้นใหญ่ๆนี่ครับเบิ่งต้
เนี่ย
อนี่งามๆนี่
โอ้ เนาะตองามแต่เนาะมันมาแต่ไสเนี่ย
โอ้ดึกดำบรรพ์โบราณเหลือแต่แก่นเลยนั่นนี่
อืม กอหยังก็ค่ะ
เบิ่งต้นนี้มันยื่นเข้าไปในน้ำสิ
เออรากมันแข็งแรงมากเลยเนาะดูดิ
เนาะ
เอาชิงช้ามาผูกเนาะ
มันสิหัวสากลงมานี่วะ
ให้มันโคนทับเข้าอีก
ให้เด็กน้อย <laughs>
บ่นี่มันก็ปีนขึ้นไปโดดน้ำตุ้มตุ้มตุ้ม
ให้เด็กน้อยกระโดดน้ำ
โอ้ยเป็นเด็กน้อยพวกแม่ก็สิกระโดดอีหลีเลย
โอ้งามนี่นี่ต้นนี้พี่
เนาะ กระโดดน้ำลงตรงนี้เลย
พวกแม่ บ้านอยู่น้ำห่วยเนาะ
มันเอ็นยื่นเข้าไปในน้ำแม่นนี่ไหม
เออ
เอ้ามันคือมีบุ่ม
พวกนี้นี่
ตรงนี้กว้าง
ครับบ่มีแหดบ่มีแหงนี่คือหนาแรงมันนี่หนาแรงครับนี่
อ๋อ
งามหนาฝนมันเต็มตะลิงอ่ะมันสิกว้างใหญ่
โอ้ยโคตรโค้งไหลไปทางนั้นก็มีอีก
ครับไปหอดบุรีรัมย์เลยเด้อแม่น
นะ
แม่นครับ
โอ
โอ้มีคนผูกเปลอยู่ตรงนั้นด้วย
้
ไปบุรีรัมย์ ไปกิน KFC บุรีรัมย์ก็ได้
เนี่ย
แล้วเราพายกลับมา
เราก็พายเรือกลับมา
แล้วก็พายเรือ
พายเรือไปกิน KFC ค่ะ เรากำลังพายเรือไปกิน KFC
อันเดียวคนนี้ของเต็มเรือเลย
เออเขามาพักผ่อนดูสิ
คนมาเที่ยวหรอมั้ง
ครับ
ผูกเปนอนด้วย
เออ
อุ้ยตรงนี้กว้างมีแยกไปฝั่งนู้นอีกอะ
โอ้ดีแต่เนาะดีดีดี บ่เคยได้นั่งเรือแบบนี้ เป็นบุญวาสนาอย่างหนึ่ง
ครับ
ได้มานั่งเรือ แบบโบราณชมธรรมชาติ
แม่พายเรือเป็นบ่
บ่
<laughs>
แต่ว่ายน้ำเป็น
บ่เคยพายเรือเนาะ
บ่เคย เพราะว่าบ่เคยมีเรือจักเทื่อบ้านโคกเนาะ
อ๋อ
ออกนอกบ้านก็ลอยน้ำนำก้นแม่ติ แม่ไปนาหาบพาข้าว
ต้นบักหว้าตัวนี้กำลังหน่วยมันโคนว่ะ
โอ้
เนาะ แม่ไหม เบิ่งไหม
เออ มันโคน แสดงว่าตอนลมแฮงๆ เนาะ
มันมีน้ำตลอดบ่ทนายเอก
เบิดปีครับ บ่มี
อ๋อ ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
นี่นะพี่ หน้าแล้งมันนี่
อันนี้หน้าแล้งก็น้ำหลายอยู่เนาะ อ๋อ เยี่ยมมาก
น้ำมัน หน้าฝนมันก็เต็มฝั่ง
กอไผ่ เอามีสามกอพุ้นตัวน่ะ กอไผ่
แม่นครับ
มันล่ม
สาธุ สา